สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Isuzu อีกแล้วฮะ Isuzu เทานมแรมโบฮะ คันนี้ป้ายแดงๆเลยนะครับ ออกจากศูนย์วิ่งมานะครับ เพื่อทำการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ชุดใหญ่ไฟสเต็ป นะครับ นี่ฮะ ชุดนี้นะฮะ เตรียมลงติดตั้งในรถคันนี้แล้วนะครับ บางส่วนของงานตอนนี้คืบหน้าไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่างทำการเลาะพื้นนะครับ พร้อมกับทำการติดตั้งแผ่น damp ลงไปนะฮะ นี่ฮะ เป็นแผ่น damp foil ด้วยนะครับ นี่นะฮะ damp foil นะครับ damp ปิดรูแผงหลังแบบนี้ฮะ ทำการเดินระบบนะครับ ส่วนด้านหน้าทำการ แกะนะครับกันชนหน้าเพื่อติดตั้งลำโพงกันชนหน้านะครับ ส่วนอันนี้งานกระบอกฟิวนะฮะกำลังเก็บงานอยู่นะครับ งานคืบหน้าไปประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าคันนี้ติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งแผง ทำการติดตั้งแผงซาวลงไปในแผงประตูนะฮะเรียบร้อย เดี๋ยวจะทำการติดตั้งโลงรถนะครับ ลงไปในรถอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอรับชมนะฮะปูเสื่อรอฟังเสียงได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ รอรับชมต่อไปครับ โอเคครับห้าชั่วโมงผ่านไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับงานติดตั้งโรงรถ เดี๋ยวเราทดสอบ four step นะฮะทุกคันนะครับ เริ่มที่ step แรกก่อนเลย step การเช็ค phase ลำโพงนะครับ phase ลำโพงด้านหลังจะเป็น แปดหกสี่สี่ นะครับ หกนิ้วผ่านนะครับ แปดนิ้วเรียบร้อย ต่อมาเช็คประตูฮะ ประตูเป็นไฟสเต็ป แผงหลังเป็นไฟสเต็ปทั้งชุดนะฮะ เรียกว่าชุดใหญ่ไฟสเต็ปฮะ เป็นไฟสิบหกสเต็ปเลยนะฮะ
เรียบร้อยครับ
โอเคนะครับ ปิดเปิดไฟฮะ ทดสอบ sound light ครับ ปิดไฟเราจะเห็นว่างานหุ้มหนังเป็นสีดำขาวนะครับ เลือกใช้ลำโพงจาก วาย เอส เค นะฮะ เป็นระบบ phase plug ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูแผงประตูกันหน่อยครับ แผงประตูก็เช่นกันนะครับ นี่ฮะ พอเปิดไฟสวยเลยครับ เลือกใช้ไฟสีชมพูทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงงาน Sound Wiring ฮะ Power Amp เอ หนึ่ง นะครับ ขับแผงประตูหน้านะครับ ดูงานเข้าสายเนี่ย เดี๋ยวงาน Wiring นั่นเองนะครับ สวยงามแยกอิสระแบบนี้ฮะ ชุดประตูหน้าซ้ายประตูหน้าขวางานเข้าสายเรียบร้อยแบบนี้ฮะ รวมถึงแจ็ค อาร์ ซี เอ ก็สวยงามครับ Power Amp ตัวที่สองครับ งานเข้าสายเรียบร้อยนะครับ รวมถึงคาปาและ Power Amp ตัวใหญ่ ขับ sub งานเข้า sub bass นะฮะ เรียบร้อยแบบนี้ฮะ step สุดท้ายนะฮะเช็ค sound system แสงสีเสียงนะครับ ว่าทำงานครบไหมนะครับ ตู้ฟาด สิบสอง นิ้วนะฮะ ชุดใหญ่ไฟ step ทั้งแผงหลังและแผงประตูฮะ ดูงานเข้าสายกระบอกฟิวมีไฟด้วยนะฮะแบบนี้ฮะปิดฝาโปร่งไฟดับเปิดฝาโปร่งไฟติดแบบนี้ฮะ นี้เป็นเสียงพัดลมจากตัว switching นะฮะแต่เมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงพัดลมโน่นฮะตัวใหญ่เลยนะฮะอยู่บนเพดานฮะ ด้านหน้านะครับ Power Amp เอ หนึ่ง นะฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายและขวารวมถึงด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวนะจะอธิบายรายละเอียดใน อุปกรณ์สำหรับ ชุดส่งงานอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะอันนี้เป็นชุด โฟร์ step นะฮะ ทำการเช็ค phase ลำโพงเช็ค sound light เช็ค wiring รวมถึงเช็ค system ฮะ โอเคจบด้วยดีฮะ โฟร์ step ลาไปก่อนครับ โอเคครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้เราส่งงานกันแล้วครับกับ All New d-max เทา Rambo ป้ายแดงฮะ คันนี้ยังไม่ได้ป้ายเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูในระบบมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวนะจะแนะนำให้ฮะ เบตตึงเบตตึงฮะ เริ่มต้นที่ชุดแผงหลังก่อนเลยแปดหกสี่สี่ฮะ เลือกใช้เป็นลำโพงภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค แบบเฟสปลั๊กฮะ แบบนี้เลยนะครับ ใช้ Power Amp โน่นเลยตัวสีทอง Power Amp Gratia จี ที สี่หกศูนย์ ทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งเซ็ต เลือกใช้ไฟสเต็ปเป็นสีชมพูฮะ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครไฟอิ่มๆกันไปฮะ ส่วนตอนนี้จะละเลยไม่ได้เลย สามร้อยจุดหนึ่ง แนวนี้ฮะ คาดีนะฮะ สามพัน วัตต์ขับซับ สิบสอง นิ้ว วาย เอส เค สองร้อยยี่สิบสอง ก้อนนะครับ นั่งได้นะครับไม่สูงไม่สูงสิบสองนิ้ว สองร้อยยี่สิบ นั่งสบายสบายเลย เป็นโครงชุบโครเมียมนะครับ แม่เหล็กใหญ่สองก้อน ติดตั้งในตู้ ฟาด อาร์ จี บี นะครับแบบเปลี่ยนสีได้รวมถึงแผงหลัง ก็เปลี่ยนสีได้นะครับเหมือนตู้เลยนะฮะ คือตอนนี้เราแถมให้นะครับในกระบะแอมให้เปลี่ยนสีได้เหมือนกับตู้นะฮะเป็น อาร์ จี บี ฮะ ส่วนไฟสเต็ปแผงหลังและไฟสเต็ปแผงประตูลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการทั้งเซ็ตเซ็ตนี้แบบนี้เลย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทฮะ เลือกสีหนังเลือกสีไฟได้ตามความต้องการนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำขาวฮะหุ้มหนังสีดำขาวเลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูฮะ เทาแรมโบตัวนี้มาดูฮะ งานเข้าสายเก็บงานยังคงสวยงามเหมือนเดิม แถมกระบอกฟิวมีไฟให้ด้วยนะฮะแบบนี้แบบนี้ ปิดฝากระโปรงไฟดับเปิดฝากระโปรงไฟติดแบบนี้ฮะ อ่า โอเคมาดูต่อที่แผงประตูคู่หน้าฮะ แผงประตูหน้าขับด้วยกาเทีย จี ที สี่หกศูนย์ฮะ ตัวนี้นะครับตัวเดียวเลยขับแผงประตูหน้าซ้ายและหน้าขวานะครับ เป็นแบบไฟ step แปดหกสี่สี่ครึ่งท่อนใหญ่นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band วาย เอส เค นะฮะ เครื่องเล่นเดิมติดรถนะฮะป้ายแดงเพิ่งออกจากศูนย์วันนี้เลยฮะ มาดูฮะ Power Amp ตัวใต้เบาะนะครับทำหน้าที่ขับแผงประตูซ้ายขวาและยังคงทำหน้าที่ขับลำโพงหน้ากระจังด้วยนะฮะ ในชุดนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเราให้ทั้งหมดเลยแบบนี้ฮะ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงหน้ากระจังมีไฟ นี่ครับกระบอกฟิวมีไฟเป็นกระบอกฟิวอะคริลิกให้อย่างดีเลยนะครับ งานเก็บสายเรียบร้อยเดินกระดูกงูรัดด้วยท่อหดเก็บด้วย cable tie ฮะ ปิดประตูนั่งได้สบายๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่งได้เลยตู้สูงสิบสองนะครับ สิบสองนิ้วนะฮะตู้ฟาด ขอบคุณ เอฟ ซี พิจิตรด้วยนะครับคันนี้มาจากจังหวัดพิจิตรฮะ ซื้อรถเพชรบูรณ์เรานี่เองนะครับ อุปกรณ์ในระบบมีอะไรกันบ้างนะครับนี่ฮะมีกาเทียนะครับ power เสียงกลางทั้งสองตัวตัวใหญ่ วาย เอส เค พร้อมลำโพงใน เซตนี้ทั้งชุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลำโพงเสียงกลางแปดนิ้วลำโพงเสียงกลางหกนิ้วเฟสปลั๊กรวมถึงลำโพงสิบสองนิ้ว สองร้อยยี่สิบนะครับสองก้อนด้วยฮะ จัดทรงลงล้อมาอย่างดีฮะ เติมต่อด้วยเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดกลับบ้านกระหึ่มกระหึ่มกันเลยฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ งานติดตั้งของเราแดมพื้นให้ด้วยนะครับแดมแผงหลังให้ด้วยฮะ สำหรับใครที่สนใจชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ